สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสายด่วนสุขภาพค่ะ
สายด่วนสุขภาพค่ะ
อยู่กับดิฉันภัสรากาลีเวศค่ะ
ค่ะและดิฉันภัทรวดีสันไทยพรนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้ค่ะจะเจอเราสองคนนะคะก็เช่นเคยเลยค่ะ เราจะมาพูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของการดูแลสุขภาพนะคะ
ใช่ค่ะ
รวมถึงโรคภัยไข้เจ็บต่างๆด้วยค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆค่ะ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะคะ ยิ่งสาวๆคนไหนเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักตัวเนี่ยต้องติดตามชมค่ะ
ใช่แล้วเพราะว่าบางคนเนี่ยมองไปอย่างเงี้ยบางคนอาจจะผอม แต่ในร่างกายของเราเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าไขมันในตัวของเราอ่ะมันแบบว่ามันเยอะเกินไปหรือเปล่าหรือมันน้อยเกินไปหรือเปล่าอะไรยังไงเออ
อืม ถูกต้องนะเพราะว่าบางทีเนี่ยในแต่ละอย่างนะเราอาจจะไม่สามารถนะคะใช้สายตาเนี่ยวัดได้นะคะก็ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยคอยตรวจแล้วก็คอยเช็คให้เรานะคะซึ่งวันนี้ค่ะในช่วงแรกนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็อย่างที่บอกนะว่าวันนี้เนี่ยพิเศษมากๆค่ะเราจะพาคุณผู้ชมนะไปพูดคุยเกี่ยวกับการดูแลรูปร่างนะคะรวมถึงไขมันต่างๆนะที่ใครหลายคนเนี่ยกลัวแล้วก็ไม่อยากจะข้องแวะเกี่ยวกับเจ้าตัวนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว ใช่แล้วที่สำคัญนะคะมีการพูดคุยเกี่ยวกับนักทางด้านโภชนาการทางด้านอาหารนะคะมีวิธีการแนะนำต่างๆด้วยนะคะงานนี้หนูไปมาเองค่ะเจ
อืม นะก็ได้รับสาระความรู้มาฝากคุณผู้ชมกันอย่างเต็มอิ่มเลยนะคะ
้ ใช่แล้ว
และงานในวันนั้นเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไงให้แพรวพาคุณผู้ชมไปติดตามเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะแพลวก็ยืนอยู่กับเจ้าเครื่องนะคะที่หน้าตาแปลกๆค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าเจ้าตัวนี้จะชื่อแล้วก็วิธีการเขาเรียกว่าวิธีการใช้นี่จะแบบว่าจะแปลกเหมือนกับเจ้าหน้าตาหรือเปล่านะคะเดี๋ยวลองไปถามพี่เขาดีกว่านะคะว่าเจ้าตัวเนี้ยชื่อว่าอะไรค่ะเดี๋ยวตามแพลวมาเลยค่ะ ค่ะพี่ขาอุปกรณ์นี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
เครื่องนี้นะคะก็คือเป็นเครื่อง body composition ค่ะ ซึ่งจะใช้วัดมวลกล้ามเนื้อแล้วก็ไขมันในร่างกายค่ะ
อ๋อก็คือว่าผู้หญิงผู้ชายคือวัดได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อแล้วก็จำกัดอายุไหมคะคุณพี่ขาถ้าว่าใครจะมาวัดอะไรประมาณนี้
สามารถวัดได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้ใหญ่นะคะ ไม่จำกัดอายุค่ะ
จริงๆแล้วอยากให้มีคนสาธิตมากๆเลยอ่ะนะคะจะได้รู้วิธีการยังไงวิธีการทำเจ้าเครื่องนี้เนาะเดี๋ยวหาคนสาธิตก่อนดีกว่าเนาะ
ได้ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวให้คุณพี่อธิบายก่อนดีกว่าค่ะวิธีการที่จะแบบว่าเริ่มทำนี่คือต้องทำยังไงบ้างคะ
ขั้นแรกนะคะก็ต้องงดน้ำงดอาหารมาก่อนนะคะ ประมาณ 4-6 ชั่วโมง แล้วก็พอมาถึงเนี่ยเราก็จะให้ถอดเครื่องประดับออกนะคะ แล้วก็เครื่องมือสื่อสารที่เป็นแม่เหล็กทุกชนิดนะคะ พวกโทรศัพท์มือถือ กระเป๋าสตางค์ที่มีบัตร ATM อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ถอดออกแล้วก็ท่านใดที่ใส่ถุงเท้าก็ต้องถอดถุงเท้าออกด้วยแล้วก็ขึ้นมายืนบนแผ่นนี้เลยค่ะแผ่นอิเล็กโทรดนะคะแล้วก็จับ อิเล็กโทรดน้อยที่มือไว้สองข้างนะคะใช่ค่ะแล้วก็ยืนตรงนะคะ จะใช้เวลาทดสอบมา1 นาทีเท่านั้นค่ะแล้วก็จะได้ทราบผลออกมาแล้วว่ามีกล้ามเนื้อและไขมันในร่างกายเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
สามารถรู้ทันทีเลย
ใช่ค่ะเราจะมีเจ้าหน้าที่อะค่ะคอยแนะนำให้
ถ้าหากว่าไขมันเกินไปอย่างนี้คือมีวิธีอะไรกันยังไงให้แบบว่าไปลดให้ผู้ป่วยไปลดไหมคะ
ได้ค่ะก็คือสามารถลดได้ค่ะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยแนะนำว่าจะลดน้ำหนักหรือว่าลดไขมันส่วนเกินเนี่ยยังไง
แนะนำได้ ค่ะและสำหรับเจ้าเครื่องตัวนี้คือถ้าหากว่าเป็นคนอื่นที่เขาไม่ได้มางานนี้ค่ะพี่ขาแล้วเขาอยากจะ
ค่ะ
วัดตรวจวัดอะไรแบบนี้คือเขาสามารถมาได้ที่ไหนอะไรยังไงอะคะ
อืม ได้ค่ะสามารถมาได้นะคะที่คลินิก Slim Life นะคะ Medical Center อยู่ที่ชั้น2ตึก Q House ลุมพินีนะคะตึก Life Center ค่ะ
โอเคค่ะ นิดนึงนะคะส่วนใหญ่แล้วผู้ป่วยที่มารับการ เขาให้ตรวจเช็คใช่ไหมคะส่วนมากจะแตกต่างกันไปใช่ไหมคะ
ค่ะก็คือขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะคะขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นอายุเพศนะคะหรือว่าภาวะในร่างกายต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกไขมันน้ำตาลต่างๆ
ส่วนใหญ่แล้วไขมันจะไปอยู่ส่วนไหนของร่างกายมากที่สุดคะหลังจากการที่แบบว่าได้ นี่มา
ก็ถ้าโดยสังเกตนะคะตรงช่วงท้องนะคะตรงไขมันในช่องท้องเนี่ยก็จะมี เป็นส่วนใหญ่นะคะเป็นจุดที่ลดออกยากที่สุดนะคะแล้วก็กล้ามเนื้อในส่วนช่องท้องเนี่ยก็จะมีน้อยกันด้วยค่ะ
อ๋อระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายอะไรใครหนักใจมากกว่ากันคะ
ถ้าระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายผู้ชายเนี่ยจะเป็น เป็นส่วนที่สามารถลดน้ำหนักได้ง่ายกว่าผู้หญิงเพราะว่าจะไม่ค่อยทานจุกจิกนะคะแต่ว่าแล้วก็เรื่องการออกกำลังกายเนี่ยผู้หญิงก็แพ้เหมือนกัน <laughs> นะคะ
ค่ะเดี๋ยวขอถามนิดนึงนะคะสำหรับวิธีการดูแลตัวเองที่จะให้ห่างไกลจากแบบว่า โรคปัญหาต่างๆเหล่านี้ค่ะอยากจะให้แบบว่าให้พูดถึงการเลือกรับประทานอาหารในแต่แบบแต่ละคนก็คือจะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือสำหรับการเลือกทานอาหารนะคะในแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วแต่ว่าโดยรวมๆก็คือควรจะเลือกทานอาหารที่เป็นอาหาร สดนะคะแล้วก็มี ไม่เป็นพวกที่ไขมันเป็น เลือกเป็นแบบ นึ่งต้มย่างอันนี้จะดีกว่าพวกผัดทอดนะคะแล้วก็อาหารที่ใช้ไขมันดีอย่างเช่นพวกน้ำมันรำข้าวหรือว่าน้ำมันมะกอกอันนี้ก็จะดีกว่านะคะแล้วก็สำหรับในส่วนของเนื้อสัตว์ก็ควรจะเลือกที่ไม่ติดหนังไม่ติดมันนะคะ
สุดท้ายแล้วเดี๋ยวให้ฝากถึงสำหรับผู้ป่วยเนาะคะที่มีปัญหาอะไรเหล่านี้นะคะอยากให้ฝากว่าควรจะหลีกเลี่ยงอะไรเป็นพิเศษ
ก็คือควรจะหลีกเลี่ยงอย่างแรกก็คือพวกก็คือพวกขนมกรุบกรอบต่างๆนะคะ พวกน้ำหวานน้ำผลไม้ต่างๆหรือว่าพวก กาแฟ ใส่วิปครีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> อันนี้หรือว่าพวกเบเกอรี่หรือว่าพวกไอศครีม full fat อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้จะเป็นตัวการเป็นชนวนเริ่มแรกเลยที่จะทำให้เราเนี่ยมีน้ำหนักเกินโดยที่เราไม่รู้ตัว
ถือได้ว่าวันนี้นะคะก็ได้รับความรู้แล้วก็ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับผู้ชำนาญการทางด้านอาหารนะคะวันนี้ค่ะแพรก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะที่ให้ความรู้ดีๆในวันนี้นะคะค่ะสวัสดีค่ะ นะเป็นไงบ้าง
โอ้โห ทำไมไปงานนี้ไม่ให้ดิฉันไปล่ะคะคุณแพรวค่ะ
จริงๆน่าจะเรียกเจ้ขึ้นมาสาธิตนะคะบนเครื่องเขาจะมีวิธีการจับวิธีการอะไรก็อย่างที่นักกายภาพบำบัดเขาก็พูดไปเนอะว่าแต่ละบุคคลนะคะก็จะมีไขมันในตัวไม่เท่ากันบางคนนะพี่ออนผอมเห็นคิดว่าตัวเองแบบอุ้ยไม่อ้วนหรอกแต่จริงๆแล้วถ้าไปตรวจวัดเช็คนี่อาจจะตกใจได้นะ
ตายแล้ว อืม อืม ถูกต้อง อืมนะคือจริงๆในร่างกายของเราเนี่ยอาจจะมีไขมันนะคะเกินกว่าที่ร่างกายต้องการก็ได้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะที่เราเห็นนะคะไอ้เจ้าตัวเครื่อง
ใช่
body composition เนี่ยก็คือคุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถที่จะไปตรวจวัดหรือว่าไปตรวจเช็คนะคะมวลไขมันในร่างกายของเราได้นะคะว่าคุณเนี่ยมีไขมันเนี่ยเกินมากน้อยเท่าไหร่นะคะและที่สำคัญนะพอตรวจเสร็จอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจเมื่อกี้ที่แพรพาไปคุยกันมาต่อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเขาก็ต้องตรวจเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีใบปุ๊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 บออกมาปุ๊บนะแล้วก็ไปอีกหนึ่งโซนนะคะเป็นโซนเกี่ยวกับการพูดคุยกับนักกำหนดอาหารนะคะเขาก็จะแนะนำวิธีการรับประทานอาหารว่าความสูงของคุณเท่านี้น้ำหนักของคุณเท่านี้นะคะ
อืม เออ อืม
รวมแล้วจริงๆแล้วมันเกินมากไปหรือเปล่ากับไขมันที่ได้รับมาเมื่อสักครู่นี้ที่ไปตรวจวัดจากเจ้าเครื่องเมื่อสักครู่นี้นะ
ใช่ค่ะ อืม ที่ได้เห็นไปนะก็จะมีนะคือก็จะมีทั้งแบบว่าเป็นคุณลุงคุณป้าอะไรแบบนี้เนาะซึ่งบางทีเนี่ยผู้สูงอายุหรือว่าคนแก่นะที่มีอายุเยอะๆเนี่ยบางทีก็อาจจะไม่ค่อยดูแลใส่ใจในเรื่องของการรับประทานอาหารสักเท่าไหร่นะพอตรวจแบบนี้ออกมานะคือ
อืม ใช่ค่ะ
นักเขาเรียกว่าอะไรนะกำหนดอาหารเนี่ยก็สามารถที่จะแนะนำนะคะสำหรับผู้ที่ไปตรวจได้เลยนะว่าจากที่เคยรับประทาน่น้ำอัดลมนะคะหรือว่าอาจจะเป็นนมเปรี้ยวที่มันมีรสชาติหวานจนเกินไปเนี่ยเขาก็จะแนะนำเลยนะว่าควรจะรับประทานแบบไหนถึงจะเหมาะกับร่างกายของเรามากกว่ากัน
อ่า ใช ใช่แล้วค่ะแล้วก็อย่างที่นักกำหนดอาหารแนะนำเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าการรับประทานอาหารอย่างพวกขนมปังเอยเบเกอรี่เองจริงๆมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพอยู่แล้วนะคะมันก็ทำให้น้ำหนักตัวของเราเพิ่มมากขึ้นด้วยรวมถึงคอเลสเตอรอลในร่างกายหรือว่ารวมถึงไขมันในร่างกายมันอาจจะสะสมสะสมเข้าไปไง
อืม อืม ใช่ อืม ใช่ค่ะ
นะ
คือนอกจากสะสมแล้วจะทำให้เราเป็นโรคอ้วนนะ ก็อาจจะเป็นแบบว่าไขมันอุดตันในเส้นเลือดคอเลสเตอรอลสูงเกินอะไรอีกนะคะซึ่งในภาวะหรือว่าบุคคลทั่วไปในปัจจุบันนี้เนี่ยก็จะเป็นโรคเหล่านี้กันเยอะมากๆนะคะก็ถือได้ว่าในช่วงแรกเนี่ยได้รับสาระความรู้กันไปเยอะพอสมควรนะคะแต่ว่าไม่ได้หมดเพียงเท่านี้
อืม ใช่ ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ได้หมดเพียงเท่านี้นะคะยังมีอีกนะคะสำหรับถ้าหากว่าใครที่เป็นแฟนๆรายการสายด่วนสุขภาพของเรานะคะช่วงที่2ของเราค่ะพี่ออนค่ะยังมีอะไรดีๆเกี่ยวกับคุณหมอก็จะมาพูดถึงวิธีการ
ค่ะ
ดีๆนะคะแต่ยังไม่บอกนะคะว่าจะเป็นเรื่องอะไร
ใช่ค่ะแต่ว่าช่วงนี้นะคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปพักชมสิ่งน่าสนใจกันก่อนค่ะ
นะ ค่ะ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด แตกตื่นงาน O2 ทะลักกว่า 40,000 คน โครงการคืนชีวิตให้กับแผ่นดิน น้ำเห็ดสกัดเดือดตัวแทนขาย โอเวอร์เคมผ่านเว็บแจ้งจับล้างบาง ชำแหละกองทุนประกัน 50,000 ล้าน ไทยทุ่มไม่อั้น ซื้อคุ้มครองสูงสุดในโลก สงครามตลาดน้ำดื่มร้อนระอุหลังสำลักน้ำ รุ่นใหญ่จุดชนวนปรับครั้งใหญ่หั่นแชร์ผู้นำ เปิดศึกสินค้าแบรนด์เกาหลีบุกไทย ค่ายเก่าใหม่เล่นบทบู๊ขยี้ตลาดสนั่นเมือง วัดกึ๋นขายตรงน้องใหม่ปีมังกร งายไพ่หมดหน้าตักเดิมพันหวังแจ้งเกิด มิเชล ชูธงรบปี 55 กางตำราขับเคลื่อนธุรกิจพิชิตเป้า 3,000 ล้าน ช่อง 7 ยุคไร้มนต์สะกดคุณแดง จับตาดารานักแสดงหอบผ้าข้ามฝั่ง หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วางแผงแล้ววันนี้ห้ามพลาดนะคะ
จากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไป แต่วันนี้ด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะเห็นคนไทยรวยทั่วหน้าของผู้ชายคนนี้กายไพรินทร์
ผมจะเปลี่ยนแปลงคนไทยให้รวย 24 ชั่วโมง ดูช่อง INTV ช่องนี้มีแต่คำว่ารวยแน่นอน
INTV ช่องนี้รวย 24 ชั่วโมง
เพลงยังไม่ได้คุยกันเรื่องนี้ แต่ก็ไม่แน่ครับว่าอนาคตก็เป็นเรื่องที่แบบว่ามันทำได้
ตอนนี้ใครๆก็แบบว่าเริ่มรู้ว่าจะก็แบบมีศึกษาใครมีคบใคร
ถามว่าอยากแต่งเราก็อยากแต่งแหละแต่ว่าต้องรอนิดนึงนะคะ
ผมก็ไม่ได้ใจร้ายใจอะไรโกรธเขามากมายแต่ก็แบบมันก็เป็นช่วงๆมันก็เป็นช่วงๆนะตานะ
นี่เป็นแค่งานบวงสรวงไงยังไม่เต็มเท่าไหร่ค่ะ
ถ้าผมไม่ตัดสินใจในวันนั้น ผมคงไม่มีวันนี้ เพื่อนผมมาแนะนำให้ทำธุรกิจ ใครจะกล้าคิด ว่าเราจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง เป็นธุรกิจขายตรงที่แตกต่างและแข่งขันได้ แปลงทุกรายจ่ายของเครือข่ายให้เป็นรายรับ โดยเทคโนโลยีออนไลน์จากสาขาทั่วประเทศ ในที่สุดความฝันและอนาคตของเราก็เป็นจริง
เจริญโอสถธุรกิจขายตรงของคนไทยเพื่อคนไทย
ใครทำอะไร
ที่ไหน
อย่างไร
ติดตามได้ใน
ดาราอัปเดต แต่ถ้าหากคุณต้องการเกาะติดเบื้องหลังกองละครและภาพยนตร์ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน พร้อมพูดคุยกับเหล่านักแสดงที่คุณผู้ชมชื่นชอบ ติดตามได้ในช่วงดูหนังดูละคร
ถ้าคุณเป็นหนุ่มสาวรุ่นใหม่ที่ไม่อยากตกเทรนด์อัปเดตเทรนด์แฟชั่นก่อนใครได้ที่นี่ เราจะพาคุณไปเกาะติดขอบเวทีแคทวอล์กแบบ Exclusive
พร้อมทุกความสนุกจากทุกเวทีคอนเสิร์ต ไม่ว่าจะเป็นการซ้อมหรือการแสดงสดให้คุณได้มันก่อนใคร พบกันได้ในช่วง Fashion and Music I love Dara ห้ามพลาดนะคะ
พบกับความหลากหลายในแวดวงธุรกิจให้คุณได้ตื่นตัว ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางการตลาด ผลประกอบการ การเปิดตัวสินค้า และกิจกรรมต่างๆ ที่น่าสนใจ รวมไปถึงความเคลื่อนไหวขององค์กรกับรายการข่าวสังคมธุรกิจทางช่อง INTV และ TVD
ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆ ได้ที่คลีโอ สารสกัดจากธรรมชาติ ด้วยสมุนไพรหลากหลายชนิด คลีโอ คืนความ